ทุเรียนที่ดีคือทุเรียนของ
ของ
ของ
เมียครับ
แป๊บนึงอ่ะ
คีถามก่อนเลย
ก็ต้องถามเรื่องงานไหมคะวันนี้
ครับนั่นนั่นน่ะสิก็จบแล้วนะ
อ่ะพี่มางานเป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋องานอ๋องานวันนี้ใช่ไหมดีครับ
เออ
<laughs> ดีก็ก็ได้ยินดีด้วยนะครับ ที่จะครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแล้วของ icberlin นะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เอ่ออยากจะให้เขาก็พัฒนาต่อไปนะครับผมในรูปแบบใหม่ๆ
เออ
แล้วก็ความมีความหลากหลายมากขึ้นสำหรับคุณทุกกลุ่มผู้บริโภคครับผม
พี่หมากชอบอะไรในแบรนด์นี้ฮะ
ชอบสไตล์
อืม
จริงๆ เพราะว่าเอ่อเข้าไปในร้านแว่นน่ะ ผมเห็นเขาโดดเด่นที่สุดเลย แล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากด้วยขาแว่นมันเป็นอย่างเนี้ย
อ่า
ใช่ แล้วก็เบามากครับ ใส่สบายมากครับ
อย่างเมื่อกี้ร้องเพลงนี่คือตั้งใจให้มันผิดหรือว่าเป็นมุก
เป็นแบบการหลบลิขสิทธิ์หรือยังไงฮะ
ผิดผิดจริง ผิดจริงผิดจริง
ผิดจริงเหรออ๋อหรือว่าหลบลิขสิทธิ์ไง
ผิดคีย์ด้วย
ขอโทษ
ผิดคีย์ด้วย
ผิดคีคีย์ไต่ไม่ถึงวันนี้ เจ็บคอ
<laughs> ไม่ไม่ได้ร้องนานหรือยังไงพี่หมาก
ไม่ได้ร้องนานไม่ได้ร้องนานตื่นเต้นเลยครับวันนี้ครับผมก็ก็ดีที่แอลลี่มากู้หน้าพี่นะ ก็สร้างความสนุกสนานในงานต่อไป
อย่างตอนที่ตอนที่ดนตรีมันเงียบไปแล้วแล้วมันขึ้นมาใหม่อ่ะ
เออ
ก็งงไหมล่ะ งงครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ก็นะ ก็ไม่พอดีเราเล่นมุกไง
อ่า
ไอซีเบอร์ลินใช่ไหม
อ่า
เนื้ออื่นไปเลย
ไปเลย
ขอโทษ
พาเขวนะครับพี่หมาก
พอเข้าพอเข้าลูกค้าเสร็จปุ๊บไปเลย
เขวเลย ขอโทษครับ
เอออ่ะฝากเชิญชวนที่สำหรับใครที่ชอบชื่นชอบ
ครับ
พวกการใส่แว่นหรือว่าพกพาเป็นแฟชั่น
ใช่ก็นั่นแหละครับ ก็เหมาะกับทุกกลุ่มผู้บริโภคนะครับ มีทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดก็ลองไปหาชมหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ
เอาเลยก่อนเอามา
ขายยาที่ขายแว่นทั่วไป
อ่ะขายแว่นทั่วไปพี่เอออะไรล่ะ
เออ
เออเอามารู้สึกไงว่าวันนี้มาออกงานแฟนๆก็ยังมีเสียง
อะไรวะเนี่ย
เออ
กรี๊ดแต่คนรู้สึกว่าแต่งงานแล้วก็ยังฮอตเหมือนเดิม
โอ้ยพี่
ไปฟงไปไฟยังแน่นอยู่นะ
ขอบคุณกราบขอบคุณมากครับ
โอ้โหกลับเลย
กราบกราบขอบคุณจริงๆ
โอ้โห
ก็ก็เราก็ชื่นใจอะเนาะเราก็ไม่โหวงเหวงนะครับแล้วก็ก็ไม่รู้ก็ยังไงอะก็ดีใจที่เขายังรักเราอยู่
เออ
แล้วก็ชื่นชมติดตามสนับสนุนเราตลอด
อืม
เออ
ตอนแรกหวั่นใจไหมพี่หมากว่าแต่งงานแล้วเออมันจะน้อยลงไหมหรือยังไง
มีมีกังวลใจไหมอะ
กังวลใจไหมเรื่องนั้นไม่ได้คิดเลยครับ เพราะว่าเอ่อหน้าที่ของเราคือก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วก็เราก็ยังอยู่ตรงนี้ต่อไปเราก็ยังมีผลงานที่เราต้องสร้างให้มันดีออกมาเรื่อยๆครับ
อืม แสดงว่าการที่
หลายคนแซวบอกว่าหลังจากแต่งงานเสร็จหมากออกงานทุกวันเลยทุกอาทิตย์
เออ
ก็
อาทิตย์ละหลายหลายวัน
ก็หาเงินครับผมเอาไป
กลับเหรอหาเงินกลับ
งานแต่งก็เยอะไง
หมดไปเยอะเออ
เออ
เยอะเยอะครับ
หลายที่ด้วย
ก็สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ที
นับหนึ่งเหรอ
นับ
เข้าวงการ
ไม่
หนึ่งใหม่
ใหม่เข้าวงการใหม่อีกครั้งหนึ่งเหรอพี่หมาก
ไม่ไม่ไม่ ก็นั่นแหละครับก็หาเงินฮะ
เออไม่ได้เป็น
มันรู้สึกไหมว่ายิ่งแต่งยิ่งยิ่งความฮอตมันยิ่งทวีคูณนะคุณ
อุ้ยจริงเหรอครับ
อืม
เออ
ไม่มั้ง ไม่มั้งก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็อย่างที่บอกไปผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ทำ
รู้สึก
เออ
หน้าที่ของผมแหละ
ไหมว่าพอมีเจ้าของจริง ๆ แล้วมันแบบออร่ามันมา
จริงเหรอ
เออยังไงล่ะ
จริงเหรองั้นก็ก็แสดงว่ามันเป็นอะไรที่คู่ควรและเหมาะสมกันมากๆ
เออ
กลัวไหมว่าภรรยาเขาจะห่วงเรามากขึ้น
ก็
เออ
หวงเหรอ
ห่วงห่วง
เออเพราะหล่อขึ้นไงมันดูหล่อขึ้นมีออร่าขึ้นไง
จริงเหรอไม่ต้องห่วงแล้วแต่งงานแล้ว
อ่าใส่แหวนแต่งงานมาไหมครับวันนี้
แต่งงานแล้วก็นั่นแหละครับ ใส่สิครับ
นี่ต้องพกติดตัวตลอดเวลา
ตลอดเวลา จริง ๆเขาก็อยู่แถวนี้นะ
จริงเหรอมารอ
เออ มารอมารอ
ก็คือมารอรอรับเช็คของเรา
มาเดินเล่นเหรอ
มารอรับแล้วก็ รอรับเงินเราแล้วก็ไป
เออ
เออแอบ
กุมแล้วตอนตอนนี้กุมไหมภรรยาเราตอนนี้กุมบัญชีกุมแล้วยัง
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
อ่า
เออแอบถามนิดนึงว่าบัญชีก็คือไม่ได้แยกกันเนาะทุกวันนี้แยกกันไหมหรือว่าแบบ
เออ ก็เราวางแผนไว้เหมือนกันว่าในเรื่องของอนาคตที่จะออมเงินร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออครับผมส่วนของของส่วนตัวที่เรามีกันอยู่แล้วก็
ฮะ
ก็แยกกัน
ก็แยก
ก็แยกกัน
ก่อนอะไรเงี้ยเออแต่วันหนึ่งเราก็ควรจะหาอะไรที่มันเป็นสมบัติร่วมกันส่วนกลางเพื่อ
เออ
ของลูกอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะอย่างอย่างนี้ต้องเปิดบัญชีไว้เผื่อให้ลูกเลยไหมเหมือนแบ่งไปส่วนหนึ่งเลย
เออ ก็อย่างนั้นใช่ใช่ครับใช่
เออ
คือเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
แต่ชื่อบัญชีก็คือเป็นชื่อคิมเบอร์รี่นะ
เปิดแล้ว
แยกแยกกันเปิดด้วย
อ๋อ
แยกกันเปิดแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อคือต่างคนต่างต่างเปิดของตัวเองให้ลูก
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
นี้อ๋อเป็นเงินที่ห้ามใช้เลย
เป็นเงินใช่แล้วก็แบบอย่าง
อ่ะอย่างตอนนี้ของหมากสตาร์ทที่เท่าไหร่แล้ว
อย่างพวกทำประกันอะไรเงี้ยก็ทำไว้แล้วก็เก็บเงินไว้ให้ลูกอะไรเงี้ยใช่
เออ อ๋อ
ตอนนี้ในบัญชีตั้งต้นมีเท่าไหร่แล้วเพื่อลูก
อ๋อ ต้องบอกไหมล่ะ <laughs> ต้องบอกไหมก็ก็เก็บออมไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
เออเพราะมันค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ
เดี๋ยวนี้แบบ
ค่าใช้จ่ายเยอะหลังแต่งนะแต่งบ้านอีกเนาะโอ้ย
การเลี้ยงลูกคนหนึ่ง เออแล้วตอนนี้เหลือภาระอะไรบ้างฮะ
เยอะเลย
ก็เพียบเลย
เหรอ
เดียว
บ้านนี่แหละครับ บ้านนี่แหละ แต่ตอนนี้ก็งานแต่งก็จบแล้วเราก็สบายใจไปส่วนหนึ่งละครับผม
บ้านคือเรือนหอที่อยู่อยู่ใช่ไหมพี่หมาก
เรือนหอที่อยู่ใช่ครับ
คือยังทำไม่เสร็จ
เสร็จแล้วแต่ว่าพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตกแต่งเรื่อยๆมีรื้อถอนมีทุบอะไรอย่างงี้บ้างไหมพี่หมาก
เหลือตกแต่งเรื่อยๆ ระหว่างกะระหว่างทางมีครับ แต่ตอนนี้มันสามารถผมอยู่สบายแล้วตอนนี้สบายมาก
เออ อ่าเข้าที่เข้าทาง
เข้าที่เข้าทางใช่ใช่
อ่า
อย่างนี้ถ้าแบบจะอยากได้อะไรแพงๆหรือมีมูลค่าต้องขอความอนุมัติจากคุณคิม
เออ
ใช่ครับใช่
เบอร์รี่ไหม
วาย
ต้องคิด
ชัดๆเลยเหรอ
ใช่ครับต้องต้องคิดเยอะๆเลยครับ
ชัดเลย
เพราะว่าเรามีประสบการณ์ไงบ้านเราเคยมีบ้านบ้านมาแล้ว
อ่ะ
แล้วก็แบบเคยสั่งของเคยซื้ออะไรมาแล้วแบบเฮ้ยมันกองอยู่ที่บ้านเต็มเลยอ่ะไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต้องคิดนิดนึง
อ่า อ่าอ่า
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเลยเรื่องรถเก่าอ่ะรถเก่า
คิมเขาเคี่ยวไหมอ่ะเออ
อ๋อนั้นไม่นับครับ
อ่ะอยู่ดีอยู่ดีก็นอกสินนอกสมรสเลย
รถ รถรถเก่าไม่นับแล้วรถรถเก่าเขาบอกว่าเก็บไว้เลยคันเนี้ยเก็บไว้เลย
อ่า
ผมก็บอกผมจะเก็บไว้ให้ลูกขับนี่
เออต้องซ่อมด้วยอีก
เคยยื่นเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วมันไม่ผ่านไหมครับคุณคุณไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็มีชักสีหน้าเรื่องเรื่องเรื่องรถนี่เหมือนกันนิดนึงนิดนึง
ครับ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ลูกจะขับเหรอ
เออ
ฉันยังไม่ขับเลยอะไรเงี้ย
พอถึงวันนั้นไม่รู้จะต้องซ่อมอีกกี่รอบนะ
รถ ใช่ครับทุกวันนี้ยังซ่อมอยู่เลยครับ
อืม ซื้อมาซ่อมอีกแล้วเหรอ
ซื้อมาซ่อม
อ่ะแล้วสำหรับเขาอ่ะถ้าเขายื่นอะไรมาเขาอยากได้กระเป๋าหรืออย่าง
นะ
เออ
เงี้ยเรา
อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ขัดเลยไม่ขัดเลยแล้วก็มันผมว่าเขาเขาเป็นคนที่ ที่คิดแล้วคิดมาเยอะแล้วอ่ะกว่าที่จะซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
อืม อ่า ค่อยตัดสินใจซื้อเอาจริงๆเราเราเรา spoil ภรรยาหรือเรากลัวเมียฮะ
เออ
อ่ะทั้งคู่ <laughs> ทั้งคู่เลยทั้ง
หรอควบคู่กันไป
ใช่เราเราก็อยากให้เขามีความสุขมากๆเออชีวิตนี้มันก็มีชีวิตเดียวเนาะ
เออ เออเออ
เออ ชีวิตมันสั้นเราก็แบบเอออยากมีความสุขอะไรก็ทำไปเลย
เออ
คุณหมากเชื่อขนาดไหนแบบว่าอ่าถ้าเชื่อภรรยาชีวิตจะเจริญอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ว้ายแรงนั้นน่ะ
ทุกคนพูดอ่ะร้อยคนพูดก็ร้อยร้อยคนพูดตลอด
เออ อืม
จริงจริงก่อนแต่งเข้าใจคำนี้ไหม
ใช่ครับ เข้าใจ
เข้าใจไหมว่าเชื่อภรรยาเจริญแบบหรือว่ากลัวเมียแล้วจะเจริญ
เข้าใจเลยครับ เพราะว่ากว่าที่เราจะแต่งงานกันเราผ่านอะไรมาสิบปีใช่ป่ะถ้าวันหนึ่งเราไม่เชื่อเขาขึ้นมา
อืม
มีปัญหาทันที ปัญหาชีวิตอ่ะปัญหาเออจริงจริงเพราะ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาทันทีเลย
เพราะฉะนั้น เออ สิ่งที่เขาเตือนสิ่งที่เขาคอยบอกอ่ะคือสิ่งที่เขาหวังดีที่สุดแล้ว อยากให้
เออ
เราอยู่ในเวที่ดีอยู่ไปในทิศทางที่มันดีมันถูกต้องแล้ว
อันนี้ก็คือแจ้งให้ผู้ชายให้ทราบทุกคนใช่ไหม
คือผ่านการ
เออเออแล้วมันแล้วแต่ประสบการณ์นะ
เอ่อ เพราะว่ามาผ่านการพิสูจน์มาแล้ว
พิสูจน์มาแล้วพิสูจน์มาแล้วกว่าสิบปี
อ่ะอ่ะ
อย่างงานแต่งจบแต่ว่าแม่ก็เอาเรื่องแม่ก่อน
ถามงานแต่ง เออ แม่ยังไงล่ะ
แม่สแควแผ่น
นั่นไง
แม่เปิดแผ่น
อ๋อคุณแม่คุณแม่ชอบมาก คุณแม่ชอบมากเออชอบชอบเสียงเพลงครับ ชอบเสียงเพลงแล้วก็ชอบความสนุกชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ตามนั้น
คือปกติแม่เป็นกิจกรรมที่เขาชอบอยู่แล้วหรือว่าวันนั้น
ตามที่เห็น
หรือเขามี skill ยังไงบ้าง
จู่ๆมันสนุก มันสนุกเขาเลยขึ้นไปเปิดหรือไง
ดีใจที่ลูกได้แต่งงาน
เขาสนุก
อ๋อปล่อยฟิลปล่อยฟิล
เขาเขาเออใช่แล้วก็ happy เขา happy ที่แบบได้มาเจอญาติได้มารวมตัวกับญาติแล้วได้มาอยู่ในงานที่ เอ่อที่มีแต่ความสนุกอ่ะมีแต่ความสุขอะไรเงี้ยเขาก็ปล่อยเต็มที่ไม่
เออ
แค่ไม่ใช่เขาแค่แม่เราทุกคนเพื่อนๆอะไรก็โอ้โหเต็มที่ไปหมดเลย
เราก็ด้วยทุกคนเลย วันนั้นคุณแม่ก็คือปล่อยจอยเลยเหรอแล้วเราก็ไม่ห้ามเราก็ปล่อยเลยคุณแม่เต็มที่
ไม่ห้ามครับ
เออ
<laughs> ห้ามไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อคือเสียงการันตีหาไม่ไหวเหมือนกัน
เออ เออ
เห็นมีไปเต้นกับณเดชน์ด้วยใช่ไหม
เออ เต้นกับณเดชน์ที่ที่อิตาลีก็เต้นกับณเดชน์
อืม เออ
คนนี้เขาตัว entertain เลย
เออ
ถอดเสื้อด้วยโอ้ไม่เอ้ยเอยเออไม่ไม่
เหรอ เออ
มีคลิปอยู่แต่ไม่ปล่อย
โอเค
มันมาก มันมากมันมากครับ
เอออ่ะถามถามเรื่องงานชุดงานแต่งนิดนึงพี่มากมันก็มีดราม่าหลังหลังจบงานนิดหน่อยน้องๆที่ใส่ชุดสีขาวไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ เออเห็นข่าวครับ แต่ว่าเราก็ขำๆมาเอาจริงๆเราเราสองคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น
เออ อืม
แล้วก็ มันเป็นสิทธิ์ของของของสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่าที่แบบเออเขาอยากใส่อะไรก็ไปก็ใส่
อืมอืม
เพราะว่าเราแค่ระบุว่าเอ่อ close to nature
อ่า
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้กำหนดอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ว่าเอ่อเรื่องเขาเรียกว่าอะไร ประเพณีหรือว่าอะไรต่างๆอะบางความเชื่ออะไรต่างๆ
ความเชื่อ
มันก็มันก็สามารถเปลี่ยนกันได้หรือว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันต้องเอามาแบบ
อืม ดราม่ากัน
ดราม่ากันใช่
คือตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวไม่ได้ว่าอะไรเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องดราม่าเนาะ
ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรเลย <laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลย
เออ ตอนตอนเห็นข่าวตกใจมาอ้าวกลายไปเป็นดราม่าเฉย
ใช่ก็กลัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็กลัวน้องเขาซวยอีกอะไรอย่างเงี้ยอุตส่าห์มางานแต่งเราแล้วก็ทำเขาซวยอย่างเงี้ยเออก็เราก็ขอโทษครับ
อืม
ขอโทษน้องเขาด้วยแล้วกัน
น้องน้องมีทักมาขอโทษหรืออะไรหรือว่าคุยอะไรกลัวเรากลัวเราไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยพี่หมาก
ไม่นะไม่นะ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นเออธรรมธรรมดามากเจอกันก็ทักกันนะเออ
อืม
เราทั้งคู่ห่วงความรู้สึกน้องไหมคะพี่จู่ๆก็โดนดราม่าเฉยเลยอย่างเงี้ยพี่
ก็ห่วงนั่นแหละก็เราก็คนที่มางานก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกันหมดอะเนาะแล้วก็ไม่อยากให้มีดราม่าเกิดขึ้นแล้วก็ดีมากเลยที่งานนี้ดราม่าน้อยมากแล้วก็เป็นเรื่องที่มัน
อืม
อะไรก็ไม่รู้อะเออเล็กน้อยใช่ใช่
เออไม่ใช่สาระสำคัญ คือตัวพี่หมากแสดงว่าก็เตรียมใจไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยงานเรามันคนมาจับตามองมันต้องมีดราม่ามีคน จับผิดอะไรบ้าง
มันเอ่อไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าผมคิดว่ายิ่งคนเยอะมันก็อาจจะมีแต่ว่าแต่ว่า
อ่า
นั่นแหละมันเป็นเรื่องธรรมดา
เออก็ถือว่าราบรื่นนะ
ราบรื่นมาก
จบดราม่านะ
เลิศมากจบดราม่าไม่มีอะไรเลยครับ
เออ เดินขาไม่ขวิดเนาะตอนกลับห้อง
ฮะ
ขาไม่ขวิด
มีเสียงด้วยให้เสียงเป็น
เมียลากเลยด่ะ
เมีย เมียลากเหรอ
เออเอาเดินเดินตามเขาไปเลยเดินตามเขาไปเลยจ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะพี่หมาก
โอเคค่ะคุณมาก